Good morning ค่ะทุกคน ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ วันจันทร์นะ บรรยากาศสีเหลือง อันนี้หน้าต่างริมหน้าต่างข้างบ้านนั่นเองฮิฮิ สวยไหม เดี๋ยววันนี้ว่าจะออกไปเดินเล่นอยู่นะ เดี๋ยวตากผ้าแป๊บนึง เดี๋ยวพาตากผ้าเม้ามอยนะ เห็นบรรยากาศกันแล้วใช่ไหมพาให้ดูบรรยากาศข้างนอก สวยมาก สวยมากเลย นะเป็นวันนี้ฤกษ์งามยามดีวันนี้ โอ้โห วันนี้แบบแดดออกข้างนอกนะ ข้างนอกแบบว่า น่ารักมาก แต่ลินมองไม่เห็นเดี๋ยวลินไปใส่แว่นก่อน วันนี้มาในมาดแบบแม่บ้านกระเซาะกระเซิง ไม่ต้องตกใจอีกเหมือนเดิมดิฉันก็หน้าสดหน้าเพไปตามประสานะคะ สไตล์ของดิฉัน มื้อนี้ตื่นเช้าอีกแล้วนะเป็นคนติดนิสัยตื่นเช้ากันแล้วนี่แหละขึ้นมากับซักผ้า ซักเสื้อผ้าชุดทำงานนะคะแล้วก็ตากนี่แหละชีวิตต่างประเทศก็จะเป็นประมาณนี้ ตากผ้าในบ้านในห้อง เพราะว่า ข้างนอกมันสิเป็นอากาศหนาวเนาะ ผ้าเขาก็ต้องตากในบ้านซักใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบ อบแล้วก็เขาก็ตากในบ้านได้เพราะว่าในบ้านเนี่ยเขาสิติดเครื่องทำความอุ่น นะมันจะเป็นแอร์เฮ็ดพวกทำความอุ่นในบ้านมันก็เลยอากาศมันก็สิอุ่นเนาะแล้วก็เฮาเวลาเฮาซักผ้าเฮาก็ปั่นแห้งแล้วนะเฮาอบแล้วนะเฮาก็แค่มาตาก ในบ้านนะคะนะเฮาสิไปตากย่างถือตะกร้าผ้าออกไปตากเวิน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 ข้างนอกคืออยู่ต่างจังหวัดเฮาอยู่เมืองไทยเฮามันไม่ได้นะคะ มันต้องตากในบ้าน มื้อนี้เนาะ ก็สิเว้าอีสานเต็มรูปแบบ สิมาเว้าพื้นเด้เว้าพื้น จะมานินทานะคะ ถ้านินทาคนดิฉันก็จะใช้ศัพท์เป็นภาษาอีสานนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยแล้วนินทาคนเนี่ยนะคะ ภาษาภาคกลางนินทาคนนี่มันก็จะไม่มันนะคะ จะเป็นสไตล์ของดิฉันนะคะ มื้อนี้ถึงเวลาเว้าพื้นอีกแล้วนะคะ ก็บ่ได้เว้าพื้นคนอื่นคนไกลนะคะก็สิมาเว้าพื้น คนที่ทำงานเด็กฝรั่งเด็กน้อยฝรั่ง คนนอตนี่แหละฝรั่งคนนั่นประเทศนอร์เวย์นี่แหละเด็กน้อยผู้ชายสิมาเว้าพื้นมัน <laughs> เว้าพื้นมัน เหมือนแบบว่าแบบนางมารร้ายอะไรอย่างเงี้ย ลินดาซอย9นะคะ สี่แยกปากหมาลินดาซอย9นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มื้อนี้อันสิมาเว้าเนาะ ก็เพื่อจะ บ่ได้ว่าเว้าสมน้ำหน้าสมน้ำพื้นอีหยังเขาดอกก็สิมาเว้าเพื่อให้เป็นข้อคิดนะ เป็น อุทาหรณ์สอนใจสำหรับคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะคือเอาง่ายๆเลย เวรกรรมบาปกรรม นะ การกระทำของเฮานี่ที่เขาเอิ้นว่ากรรมกรรมกรรมเนี่ยมันเป็นการกระทำ มันเป็นการกระทำของตัวเราเองนั่นแหละที่เขาเรียกว่ากรรมกรรมนั่นนะ เฮาเฮ็ดแบบไหนเราสร้างไว้แบบไหนเราทำไว้แบบไหน สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาเรา ถ้าเกิดเฮาทำดี ตั้งใจทำดี มื้อนี้มื้อต่อไปอนาคตข้างหน้าสิ่งดีๆนั้นมันก็สิกลับมาหาเฮาลิ้นเชื่อแบบนี้แล้วก็มันลิ้นก็เจอมาหลายรอบนะมื้อนี้ก็มา เว้าเข้าประเด็นกันเลยเดี๋ยวก็สิหาว่าพูดมากบ่เข้าเรื่องจักเที่ยเนาะ ก็มีอันอยู่ที่ทำงานนั่นแหละ มันก็สิมีอยู่สามคน มีสามคนนะคะ เป็นฝรั่งนะคะ เป็นฝรั่งชาวนอร์เวย์หนึ่งคน เด็กผู้ชายอายุ 20 ปีนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงนอร์เวย์หนึ่งคนนะคะ ผู้หญิงนอร์หนึ่งคน คนนี้อายุ 28 ปีนะคะ แล้วก็จะมีผู้ชายฝรั่งอีกคนหนึ่งชาวอังกฤษนะคะ คนนี้อายุมากแล้วนะคะสามคนนี้ จะชอบสุมหัว สุมหัวกันดิฉันใช้คำว่าสุมหัวสุมหัวกันนินทา คนอื่นพูดแต่เรื่องไม่ดีไม่ดีของคนอื่น แล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าความคิดแบบ negative แบบว่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางอะไรประมาณนี้แหละนะ แบบว่า อีกสองคนนะสองคนอ่ะ เป็นระดับไอ้นั่นเลยอ่ะ สองคนอ่ะเป็นระดับ leader และสามคนนี่สิมีนิสัยชอบซุบซิบซุบซิบซุบซิบเว้ากันเวลาทำงานนี่ เวลาเอาเวลาทำงานนี่ไปยืนสุมหัวนินทาคนอื่นเว้าเรื่องคนนั้นคนนี้เว้าเรื่องระบบงานในที่ทำงาน ว่าระบบงานบ่ดีจังสั่นจังซี่อ้าว ว่าบริษัทไม่ดีวางระบบห่วยๆวางระบบไม่ดีจังสั่นจังซี่ ลิ้นก็ได้ยินเขาเว้าหลายครั้งนะหลายครั้งหลายคราวว่าบริษัทไม่ดีไอ้ system ไม่ดีวางระบบแบบ ห่วยๆอะไรเงี้ย ก็สงสัยอยากจะเดินเข้าไปถามจริงๆเลย ถ้ามึงบอกว่าบริษัท อันนี้ระบบงานไม่ดีงานไม่ดีทำงานไม่ดีมึงมาทำงานที่นี่ทำไม อยากจะเดินเข้าไปถามอยู่และอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่างานมึงไม่ดี มึงไม่ชอบที่ทำงานมึงเนี่ย ถ้ามึงคิดว่าอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีสักอย่างคนทำงานด้วยกันก็ไม่ดี ผู้บริหารก็ความคิดไม่ดีโง่ไอเดียไม่ดี วางแผนระบบงานไม่ดี ทำไมมึงไม่ไปทำที่อื่น ที่เขามีระบบที่มึงถูกใจน่ะ อยากจะถามเหมือนกันนะคะแต่สามคนนี่สิเป็นนิสัยแบบนี้สิมาเล่าเรื่อง negative คนนั้นคนนี้นินทาคนนั้นคนนี้สุมหัวกันในที่ทำงานประจำสองคนเป็นคนนอร์อีกนอกคนหนึ่งเป็นฝรั่งชาวอิงแลนด์ นะ แล้วก็สามคนนี้เอาบอกตรงๆเลย เป็นคนที่แบบว่า เบิ่งลักษณะแล้วเป็นคนที่บ่ค่อยมีความสุขในชีวิตหรอก ดูลักษณะแล้วนะถึงมาแบบว่า ทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้นะเท่าที่ดูนะแล้วก็ฝรั่งชาวอังกฤษคนนั้นแต่งงานกับผู้หญิงนอร์แต่งงานกับคนนอร์เขาถึงสามารถย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้แล้วก็มาเฮ็ดงานได้นะ แล้วก็ แล้วมื้อนึงจะมาบอกให้ฟังมื้อนึง ในที่สุดกรรมคำว่ากรรมก็มีจริงกรรมก็ตามทันนะคะ สดๆร้อนๆนะคะ เพิ่งเกิดมาวัน ล่าสุดนี่เกิดมาวันเสาร์ กับ วันเสาร์แล้วก็อีกวันหนึ่งก่อนวันเสาร์อีกวันหนึ่งเหตุการณ์แรกนี่เกิดขึ้นกับ เด็กฝรั่งคนนั้นที่อายุ 20 ปี นะฝรั่งชาวนอร์เวย์เด็กน้อยอายุ 20 ปีนั่นแหละ นะคะ ฮีก็มัวแต่เดิน ไปคุยกับคนนั้นคนนี้บลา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 รอบโรงงาน รอบบริษัทคุยแต่เรื่องคนนั้นไม่ดี คนนี้ทำงานไม่ดี คนนั้นโน่นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วในที่สุดนะคะ นายก็ลืม นายมองเดินไป เที่ยวว่าคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดี เที่ยวจับผิดคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นทำงานไม่ดี จนนายลืมมองตัวเอง จนนายลืมความรับผิดชอบของตัวเอง มองแต่คนอื่น เพราะนายเอาเวลาทั้งหมดที่นายมีในที่ทำงานเนี่ย ไปคอยจ้องคนนั้นคนนี้ จับผิดคนนั้นคนนี้ มองคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นทางนี้ทำงานไม่ดีเฮ็ดงานบ่ดีจังสันจังซี่ ทำงานห่วย โง่ น่าจะทำอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ไปวางแผนไปจัดการให้เขาเออทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำทำไมไม่ทำอย่างนี้ จนลืมหน้าที่ของตัวเองนั่นเอง นี่แหละที่เขาว่ามองหาความผิดของคนอื่น จนลืมมองตัวเอง จนลืมมองหน้าที่จนลืมหน้าที่การงานเจ้าของ เพราะว่าเอาเวลาทั้งหมดไปมองหาความผิดของคนอื่น ไปคอยจับผิดคนอื่น ในที่สุดกรรมก็ตามทัน พี่ขอใส่คำนี้เลยดีกว่า กรรมก็ตามทัน เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งที่นายทำนิสัยแบบนี้ แล้วงานของนายเองความรับผิดชอบของเขาเองน่ะเฮ็ดผิดบ่รู้กี่รอบ ผิดหลายต่อหลายครั้ง ในเวลาทำงานบางครั้งบางคราวบางช่วงนายเอาเวลาไปยืนคุย ไม่ดูแลไลน์ไม่ดูแลงานส่วนหน้างานรับผิดชอบของตัวเอง จนเฮ็ดงานผิดหลายหลายต่อหลายครั้งหลาย จนโดนหัวหน้าด่า โดนหัวหน้าด่า ครั้งล่าสุดนี่หัวหน้าด่าคือแรงมาก หัวหน้าด่าแบบแรงมาก เพราะว่านายทำผิดบ่อยมาก ผิดงานคุณถ้าเกิดว่ามันเป็นงานคิดออกมาว่าเป็นงานไลน์มันเป็นงานที่เฮ็ดงานต่อเนื่องกัน คือคนนี้หน้างานตรงนี้ทำแล้วใช่ไหม แล้วก็ต้องส่งไปอีกหน้างานหนึ่งหน้างานหนึ่งทำแล้ว ถ้าเกิดว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับตัวเลขไง ถ้าเกิดว่าคุณเขียนตัวเลขตัวนี้ผิด อย่างสมมุติว่าวันที่มันบ่ล่ะ วันที่ 7แล้วก็คนทำคนหน้างานต่อไปนี่ต้องนับถอยหลังไปอีก5วัน ต้องนับไปอีกถอยหลัง5วัน7 8 9 10 11 12หน้างานเรื่องงานถัดไปต้องลงเป็นวันที่12ใช่ไหมเออ มันสิเป็นงานต่อเนื่องต่อเนื่องกันแบบนี้ แต่ว่าหน้างานแรกถ้าเกิดว่าเขียนวันที่ผิดปุ๊บ มันก็จะผิดยาวไปเลยได้บัดนี้ คือเป็นงานยาวทั้งล็อตเลยคราวนี้ ผิดทั้งล็อตเลยคราวนี้ นั่นล่ะ งานเห็นงานผิดล็อตครั้งล่าสุดนี้ผิดแบบล็อตใหญ่เลยล็อตใหญ่เลยแล้วก็โดนนายโดนเจ้านายนี่ด่าแบบอย่างรุนแรงเลยแรงคิดว่าแรงมากเลยแหละ แต่ว่าพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ว่ามีคนมาเล่าให้พี่ฟังเลยเนาะคือสายสืบสายเสือกอะไรประมาณนี้โลกเผือกมันก็ต้องมีกันทุกคนนะคะ ยิ่งตัวพี่เองพี่ต้องรู้นะคะ ลินดารู้โลกรู้นะคะ โลกรู้ลินดาก็ต้องรู้นะคะดิฉันก็รับรู้มา ครั้งล่าสุดโดนนาย เฉ่งไปนะคะ เพราะว่านายก็คงจะกูไม่ไหวกับมึงแล้วแหละ คือมึงเที่ยวไปฟ้องคนนั้นคนนี้ด่าว่าคนนั้นคนนี้ แต่งานมึงเองนี่ทำผิดตลอดเลย มึงทำไมมึงไม่ทำงานมึงให้ดีก่อน อะไรประมาณนี้นายก็คงจะคิดนะ ถ้าเกิดว่างานมึงดีมึงไม่เคยผิดมึง perfect มึงขยันมึงขยันหมั่นเพียรแล้วมึงเที่ยวไปว่าคนอื่นคนนี้ติคนนั้นคนนี้เนี่ย นายเขาก็คงจะไม่อะไรมากใช่ไหม เพราะว่าตัวมึงก็ทำตัวมึงดีแล้วมึงคงไปจัดการคนอื่นใช่ไหม แต่อันนี้ตัวมึงเองเนี่ยมึงยังทำผิดผิดถูกถูกมึงยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นดีเลยมึงก็ยังเที่ยวไปติคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้นายก็คงจะกูไม่ไหวแล้ว อะไรประมาณนี้นายก็เลยบอก ใส่เลยค่ะวันนั้นคงจะใส่แรงนั่นแหละ วันนั้นอะ นายลาออกเลย นายเดินออกไปเลย ตอนนั้นจำได้ว่าลินเห็นอยู่วันนั้นมีเด็กเข้ามาบอกอยู่ว่าเอ้ยพี่ทำไม หัวหน้าคนนั้นทำไมพี่คนนั้นเขาเดินออกไป ไอ้นี่งานเลยเห็นเขาบ่นอะไรว่าฉันไม่อยากทำที่นี่แล้วฉัน อันนี้ฉันลาออกอะไรประมาณนี้ลินก็เลย ช่วงนั้นแค่ประมาณกี่โมงเอง5 โมงเช้าเที่ยงเองมั้งที่เขาเดินออกไปเขาไม่อยากทำแล้วสงสัยจะโดนนายเฉ่ง เพราะว่าการเตรียมงานมันต้องเตรียมแต่เช้าอยู่แล้ว ก่อนที่พนักงานทุกคนจะเข้ามามันต้องตั้งเครื่องไง มันจะเป็นคอมพิวเตอร์ไง มันจะตั้งเครื่องแล้วก็ พร้อมที่จะให้พนักงานทำงานเขาก็เข้ามาคงจะมาทำแต่เช้าแล้วมันผิดอย่างนี้ไง แล้วก็นายเข้าไปตรวจอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ โดนเลยก็เลยวันนั้นนายก็ออกไปเลย นายไม่ได้ไล่ออกนะนายแค่ด่านายด่านะเพราะว่าเขาทำผิดบ่อยมากนายด่าแล้วนายเขานั่นแหละ ผู้ชายคนนั้นนั่นแหละเด็กฝรั่งคนนั้นก็คงจะแบบว่าละอายใจแพ้ภัยตัวเองอะไรประมาณนี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าแพ้ภัยตัวเอง ก็เลยทนไม่ได้ ว่าอะไรจะมาลืมตากผ้าก็เลยสิแหงข้ามือ แล้ว วันนั้นนายก็ออกไปเลย ออกไปเลยจนถึงทุกวันนี้ ลินไปอยู่ที่ทำงานวันอะไรอะวัน ล่าสุดที่เรียนทำงานวันเสาร์ลินก็ไม่เห็นเขาคงไม่กลับมาเพราะว่าบอกแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาไม่กลับมาแล้วเขาไปหางานใหม่แล้ว เด็กอายุ20 ปีเองนะ แล้วก็ นั่นแหละที่อยากจะบอกที่เอามาเล่าอ่ะ คือคนประเภทเนี้ยเอาจริงว่าคนประเภทเนี้ยเขาจะมองหาแต่ความผิดคนอื่น จะลืมมองตัวเองนะจะลืมความรับผิดชอบ จะลืมหน้าที่ของตัวเองมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อีกคนนึง ชาวอังกฤษนั่นแหละฝรั่งชาวอังกฤษนั่นแหละที่ว่าได้เมียคนนอร์เวย์นะมา อันนั้นก็เที่ยวไปฟ้องคนนั้นคนนี้คุยประเภทคุยน้ำไหลไฟดับแต่คุยนี่คุยอะไรไม่มีชิ้นดีเลยคุยแต่เรื่องเหี้ยๆของคนอื่น และระบบประเภทเดียวกันที่บอกว่าระบบไม่ดีงานไม่ดีทำงานไม่ดีไอ้วางแผนแบบโง่ๆอะไร system นะไม่ดีระบบงานไม่ดีถ้ามึงมาทำทำไมกลับไปประเทศมึงนู่นไปทำงานที่ประเทศมึงแล้วก็ไปทำงานอยู่กับเมียมึงนู่นไปทำงานบริษัทอื่น ถ้ามันไม่ดีคุณจะมาทนทำไม แล้ว วันนั้นก็มาถึง อันนี้ยังไม่ได้ออกนะยังไม่ได้ออก ก็คือนายก็คงจะแบบว่า มีความแบบว่านายเป็นระดับหัวหน้าแต่ไม่มีใครใส่ใจนายเลยคนอังกฤษคนนี้นายเป็นระดับหัวหน้าแต่ว่าพูดถึงว่าลูกน้องคนรอบข้างจะไม่มีใครชอบพูดกับนาย จะไม่มีใครพ่อพูดกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่หยุดเลยพูดมากแล้วก็พูดแต่เรื่องที่ไม่ดีของบริษัทอะ พูดแต่เรื่องไม่ดีของคนระดับหัวหน้าระดับไอ้ที่เขาทำงานในออฟฟิศระดับผู้บริหารนายก็คงอยากจะเป็นผู้บริหารนั่นแหละนายไม่ได้เป็นนายก็เลยแบบ blah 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 ไปพูด negative พูดไม่ดีกับเขาอะไรประมาณนี้คนประมาณนี้ขี้อิจฉาคนรอบข้าง ไม่มีใครนับถือไม่อะไรมันก็เลยมีความรู้สึกแบบรู้สึกว่าตัวเองด้อยไงก็คงจะคิดว่าเอ้ยฉันมาจากประเทศอังกฤษนะฉันเป็นคนอังกฤษนะฉันต้องเป็นระดับหัวหน้าทุกคนต้อง เคารพฉันอะไรประมาณนี้พวกเธอเป็นต่างโลกต่างด้าวพวกเธอต้องเคารพฉันเขาจะเป็นคนประมาณนี้ ในความคิดของลินน่ะในความที่ลินเห็นน่ะนะเขาจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนเหยียดเป็น racist นั่นแหละเพราะว่าในที่ทำงานน่ะเขาจะคุยแต่กับคน norsk เขาจะไม่ค่อยคุยกับคนต่างด้าวเขาจะไม่ค่อยคุยกับคนต่างด้าวเลย นะคะเขาจะคุยแต่กับคน norsk อย่างเดียวเลยที่เป็นหัวหน้าระดับเดียวกัน แล้วก็คนที่เขามาดินทาที่เขามาพูดน่ะคนระดับผู้บริหารน่ะมีแต่คนต่างด้าวทั้งนั้น แล้วก็เขารุ่นเขาก็มาจากประเทศ อะไรลินไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลย เขาจะพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลยแต่เขาไม่ใช่คน คล้ายๆว่าไม่ใช่คน ดูหน้าตาออกจะเป็นแขกๆอ่ะน่าจะเป็นโซนแถวไอ้ คนแถวทางไหนลินก็ไม่แน่ใจแต่เป็นคนต่างด้าวนั่นแหละเพราะว่าฝรั่งอังกฤษคนนี้เขาจะคุยแต่กับคน norsk อย่างเดียว เขาจะไม่คุยกับคนอื่นแล้วเขาเป็นคนลินคิดว่าเขาเป็นคน racist นั่นแหละเป็นช่างเหยียดเป็นคนเหยียดนั่นแหละ แล้ววันนั้น คือในความที่เขาเป็นทำพฤติกรรมแบบนี้คือพนักงานทุกคนรอบตัวเขาจะไม่มีใครค่อยสนใจเขาเขาจะพูดอะไร blah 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 พร่ำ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 ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเขาก็อืมอืมอืมเขาก็จบแล้วนายจะพูดแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว นะคะแล้วคราวนี้ แล้วนายแบบในความที่ไม่มีใครสนใจนายไม่มีใครเกรงใจไม่มีใครคิดว่านายเป็นหัวหน้าและไม่มีใครรับฟังแล้วเขาก็ทำงานกับใครไม่ได้ นายใหญ่เลยส่งให้เขาไปทำงานอยู่ข้างหลังไปทำงานอยู่โกดังไปเช็คโกดังเกี่ยวกับไอ้ มันจะมีโกดัง พวกของแห้งพวกอะไรเงี้ยนายก็เลยส่งเขาไปทำงานที่นั่นยิ่งหนักเลยคราวนี้ นายยิ่งกดดันเลยนายเมาส์มอยกับใครไม่ได้เลยนายก็เลยสงสัยนายจะเครียดอะไรประมาณนี้ ก็คือวันนั้นวันเสาร์นายระเบิด2 ครั้ง ครั้งแรกเลยพวกพี่ทำงานอยู่ข้างหลังใช่ไหมมันจะมีสินค้ามาส่งข้างหลังโกดังพวกพี่ก็ต้องไปนับ แล้วก็ไปหาที่เก็บอะไรอย่างเงี้ย คือนายก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนายก็ไปพูดอะไรก็ไม่รู้ตะโกนโวกเวกโวกเวกคล้ายๆว่าสร้างอำนาจสร้าง power ให้ตัวเองให้เราดู ให้เราตกใจให้เรากลัวอะไรอย่างเงี้ยกูเป็นหัวหน้านะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพวกพี่ก็อหย่างของมึงนี่กูไม่ได้สนใจพวกพี่ก็ทำงานกันต่อไปเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวหัวหน้าทุกคนในโรงงานในแผนกอะไรเงี้ยไม่มีผลอะไรกับพวกพี่นะคะเพราะว่าพวกพี่จะเป็นทีมของพวกพี่อยู่แล้วเป็นทีมหน้างานไม่เกี่ยวกับหัวหน้าไม่เกี่ยวกับอะไรมีนายใหญ่เท่านั้นมีนายใหญ่แล้วก็หัวหน้าของพวกพี่โดยตรงเท่านั้นที่นั่งอยู่ในออฟฟิศหน้างานนะคะที่รับผิดชอบพวกพี่ในระดับหัวหน้าในโรงงานอะไรเงี้ยไม่มีผลอะไรกับพวกพี่ทั้งนั้นแต่เขาพยายามที่จะ control พวกพี่ไงแต่พวกพี่ไม่สนใจเพราะพวกพี่รู้แล้วว่าหัวหน้าพวกพี่คือใครเขาไม่ใช่หัวหน้าเราแล้วก็นั่นครั้งนั้นตอนเช้าใช่ไหมพอช่วงบ่ายปุ๊บ นายไปทะเลาะกับพนักงานน่ะในไลน์อ่ะคิดเอาสิเดินเข้าไปแล้วคงไปพูดอะไรแต่พี่ไม่เห็นเหตุการณ์พี่มายืนอยู่หน้างานส่วนหน้างานของพี่หน้าออฟฟิศใช่ไหมแล้วเขาก็อยู่หลัง อยู่กับพนักงานเขาคงจะขับรถอะไรไม่รู้แล้วไปส่งให้พนักงาน ที่เป็นผู้หญิง ก็ไปทะเลาะอะไรกับเขาก็ไม่รู้พวกพี่ก็ได้ยินแต่เสียงตะโกนโหวกเวกเขาตะโกนดังมากๆดังแบบ อุ้ยดังทั่วโรงงานเลยเหมือนตะโกนแบบว่า พี่ได้ยินแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษว่า I said อะไรประมาณนี้คือฉันพูดฉันบอกว่าอะไรแบบนี้ I said แล้วก็โอ้โหแบบตะโกนดังมากแล้วก็ทุกคนก็แบบ ทุกคนก็หยุดทำงานก็ เหลียวไปมองเขาคนเดียวกลายเป็น idiot ไปเลย <laughs> คือคุณดูไม่น่ากลัวเลยคือคุณกลายเป็น idiot ไปเลยแบบกลายเป็นแบบ asshole ไปเลยอ่ะเป็นแบบ <laughs> ไม่มีใครเขากลัวคุณหรอกมีแต่คุณทำตัวทุเรศทุเรศนะบันอ่ะ พี่จะคอยดูนะหนึ่งปลิวไปแล้วสามคนนี้ในแก๊งนี้ ในแก๊งที่ พูดแต่เรื่องชาวบ้านเนี่ย เปลี่ยนมุมดีกว่าแดดเสียงมากเมื่อกี้ นะพี่จะคอยดู ว่าสามคนเนี้ย ที่อยู่ในแก๊งอุบาทเนี่ย นะ คนหนึ่งปลิวไปแล้วนะคะคนน็อตนะอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ยังอยู่นะคะยังอยู่อันนี้คนนี้ไม่เท่าไหร่คนนี้แค่ตามเขาเขาพาพูดอะไรก็พูดอะไรประมาณนี้ก็จะมีนินทาลับหลังคนอื่นบ้าง เป็นบางครั้งบางคราวนะแต่ว่านางก็จะนินทาแบบลับๆเงียบๆไม่เปิดโป้งอะไรมากมายนางก็จะเป็นแบบตอแหลอะไรประมาณนี้ตามสไตล์ผู้หญิง ฝรั่งที่นี่นะคะแล้วก็ ผู้ชายอังกฤษคนนี้พี่จะดูผลลัพธ์ว่าต่อไปว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะว่า เขาไป ทำพฤติกรรมที่แบบรุนแรงอย่างเงี้ยต่อพนักงานหลายคนแล้วในโรงงานนี้นะคะแล้วว่าพี่จะรอดูว่าผลลัพธ์ของผู้ชายคนนี้ต่อไปจะเป็นยังไงตอนนี้เหลือแค่2คนนะคะตอนนี้เหลือแค่2คนนะ เดี๋ยวพี่จะรอดูผลลัพธ์ของ2คนนี้ว่าจะเป็นยังไง คนที่ได้ขึ้นชื่อว่ามองหาแต่ความผิดคนอื่น แต่ไม่มองตัวเองแต่ลืมมองตัวเองเดี๋ยวยังไงพี่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเม้ามอยน้ำลายแตกมากเลยวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย